ดูดิไม้นี้มันจะกัดไหม กัดไหม นี่กัดไม่โดน กัดไม่โดนนะ ปลามอยู่ในกอหญ้านะ ตัวเดียวโอ้โหกินอะไรมาวะเนี่ยปลาไข่นะครับปลาไข่ ปลาไข่นะครับ ดูจากท้องนะครับ ปลาไข่ชัวร์นะครับ อุ๊ย ไม่ใช่ปลาไข่นี่หว่า โอ้มันกินลูกปลาไหลมานะครับ มันกินลูกปลาไหลมานะ ดูท้องมันนะครับ กินลูกปลาไหลมานะครับเห็นไหม ไม่ใช่ปลาไข่นะ กินลูกปลาไหลมา เป็นผลงานของเจ้านี่เลยนะครับ เจ้า เหยื่อพริมนะเจ้าพริมเจอรี่นะครับ เล็กๆพริกขี้หนูนะครับน้ำตื้น น้ำขุ่นนะครับกัดนะครับ นี่พริมเจอรี่เล็กๆพริกขี้หนูเลยนะครับผมเดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะ เหยื่อแน่นด้วยขาดยากด้วย นี่นะครับปลากัดเลยนะครับในกอหญ้านะ มันกำลังกินลูกปลาไหลนะครับ ติดอยู่ในคอมันอยู่เลยตอนนี้ นี่ ขนาดในท้องมีลูกปลาไหลนะครับมันยังกัดนะครับ กินไม่เพียงพอจริงๆเลยท้องไข่เลยไม่ใช่ปลาไข่นะ ปล่อยกลับนะครับ เดี๋ยวแปะตะกร้าให้นะครับเหยื่อพิมพ์นะพิมพ์เจอรี่นะครับ JR นะครับ เด็กเล็กพริกขี้หนูนะ ไป